พงษ์อุมวันครับในช่วงของห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
ช่วงนี้ก็ทำคะแนนกันนะครับครูบาอาจารย์เราก็ไม่มีการเรียนการสอนก็ทำคะแนนและก็เตรียมที่จะมอบเกียรติบัตรมอบ ใบที่จะแสดงว่าจบการศึกษาให้กับผู้เรียนครับครับมาฟังข่าวส่วนกลางหน่อยกันแล้วกันนะครับว่าตอนนี้นะครับหลายคนหลายคิดในการที่จะปฏิรูปการศึกษานะครับอีกแนวคิดหนึ่งนะครับที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนส่งเสริมสุขภาพหรือสสส ก็ร่วมกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับได้มีการจัดสัมมนาในเรื่องของการจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมขององค์กรในชุมชนเพื่อ สุขสุขภาวะคนไทยนะครับโดยท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วสี อดีตประธานคณะสมัชชาปฏิรูปประเทศนะครับได้ปาฐกถาพิเศษว่าถ้าจะให้การปฏิรูปการศึกษาให้ได้ผลก็ต้องปฏิรูปที่แนวคิดไม่ใช่ปฏิรูปที่องค์กรนะครับที่ผ่านมาตนเคยเสนอเรื่องนี้แต่ไม่มีใครสนใจจนปัจจุบันนะครับก็ทำให้ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆจากการปฏิรูปการศึกษายกเว้นองค์กรนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับขณะที่การสอนก็ยังเป็นแบบท่องจำเนื้อหาจากตำราทำให้ล้าหลังนะครับดังนั้นครูจะต้องปรับการเรียนจากการ สอนแบบท่องจำมาสู่การปฏิบัติจริงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนวคิดของท่าน <coughs> ศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วสีนะครับท่านก็ยังให้แนวคิดอีกเพิ่มเติมนะครับบอกว่าเราจะต้องใช้กระบวนการชุมชนเป็นฐานนะครับด้วยการส่งเสริมให้ชุมชนนั้นสามารถจัดการตนเองได้โดยมีชุมชนรักการอ่านห้องสมุดหมู่บ้านมีศูนย์เด็กเล็กศูนย์การเรียนรู้ในชุมชนนะครับซึ่งขณะนี้ข้อมูลหมู่บ้าน แปดหมื่น หมู่บ้านและก็ แปดพัน ตำบลนะถ้าเราทำให้ทุกพื้นที่เข้มแข็งก็จะทำให้ประเทศเข้มแข็งด้วยเช่นกันอันนี้ก็เป็นแนวคิดในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษานะครับว่าจะปฏิรูปก็คือปฏิรูปที่แนวคิดไม่ใช่ปฏิรูปองค์กรนะครับแต่ซึ่งในปัจจุบันก็เห็นว่าเราปฏิรูปองค์กรทำบ้านให้สวยงามก่อนแล้วค่อยแนวคิดตามมาก็แล้วแต่นะครับมาเรื่องของ <coughs> การเปิดปิดภาคเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับในปีนี้ก็จะแปลกกว่าทุกๆปีอยู่นะครับก็คือมายึดเอาวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะส่วนเรื่องของการรับนักเรียนนะครับเดิมทีเดียวนั้นเราจะเห็นว่าช่วงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาก็จะรับสมัครนักเรียนม หนึ่ง ถึงม หนึ่ง และม สี่ นะครับมาปีนี้นะก็เปลี่ยนแปลงจากทุกๆปีนะครับก็คือจะรับนักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ ปกตินะครับในช่วงของวันที่ สามสิบ เมษายนถึงวันที่ สาม พฤษภาคมนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองก็เตรียมตัวเตรียมใจนะครับมีเวลาอีกเยอะแยะนะครับหนึ่งเดือนเมษายนยังไม่ผ่านไปนะเล่นสงกรานต์ให้สนุกสนุกก่อนแล้วค่อยพาลูกหลานไปสมัครกันแล้วกันนะสามสิบ เมษายนถึงวันที่ สาม พฤษภาคมนะครับซึ่งการดำเนินการในแบบนี้นะครับก็มีผลกระทบในเรื่องของการเปิดภาคเรียนโดยท่านดรชินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็มีหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้อำนวยการเขตพื้นที่ประถมศึกษาทุกเขตและก็ผู้อำนวยการเขตพื้นที่มัธยมศึกษาทุกเขตนะครับบอกว่าตามที่สพทได้กำหนดปฏิทินการรับนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้ ห้าสิบห้า โดยให้รายงานตัวรอบสองในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งจะมีผลกระทบต่อระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยปีการศึกษา การเปิดและปิดสถานศึกษาพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับเพราะนั้นเพื่อให้เกิดแนวปฏิบัติที่ชัดเจนก็ขอให้โรงเรียนได้ดำเนินการเปิดปิดสถานศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดังนี้นะครับในกรณีสถานศึกษาได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยหรือต้องรับนักเรียนจากการรายงานตัวรอบสองในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ให้เปิดภาคเรียนที่หนึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และก็ปิดภาคเรียนที่หนึ่งในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับส่วนกรณีที่สองน่าจะเข้าข่ายของโรงเรียนในเขตจังหวัดนครพนมและใกล้เคียงเรานะครับเพราะไม่มีผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยก็คือไม่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยหรือไม่ได้รับนักเรียนจากการรายงานตัวรอบสองในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับก็ให้เปิดเรียนในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และปิดภาคเรียนในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ตามเดิมนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการเปิดปิดภาคเรียนเพราะนั้นส่วนใหญ่นะครับโรงเรียนต่างๆก็จะเปิดเรียนวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับส่วนการที่ครูบาอาจารย์จะไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนก็ขึ้นอยู่กับบริบทของทางโรงเรียนนะครับเรื่องของครูย้ายคืนถิ่นเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะครับก็ปรากฏว่ามีความคืบหน้าโดยท่านอนันต์ระงับทุกข์ครับรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็บอกว่าความคืบหน้าโครงการครูคืนถิ่นในการย้ายกลับคืนถิ่นในครั้งนี้นะครับจากยอดผู้สมัครทั้งหมดนะครับ สองหมื่นเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คนขณะนี้คณะกรรมการกลั่นกรองทั้งเจ็ดคณะนะครับในแต่ละภูมิภาคก็กำลังเร่งพิจารณาการย้ายของข้าราชการครูที่สมัครกลับคืนถิ่นนะครับซึ่งก็มีปัญหาอุปสรรคมากมายนะครับปัญหาที่พบก็คือเรื่องของการขาดข้อมูลที่สมบูรณ์ในการพิจารณาของข้าราชการครูทำให้จะต้องมีการทบทวนข้อมูลในบางส่วนและก็เมื่อพิจารณาเสร็จแล้วก็จะส่งเรื่องไปยังอกกสเขตพื้นที่นะครับเพื่อที่จะพิจารณาย้ายปลายทางต่อไปนะครับขณะนี้การพิจารณาออกมานะครับก็ได้ย้ายเพียงแค่ สองพัน กว่ารายนะครับจาก สองพัน สองหมื่นเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คนก็พิจารณาย้ายได้แค่ สองพัน กว่ารายใครเป็นใครใน สองพัน รายนั้นก็รอดูคำสั่งกันแล้วกันนะอกกสเขตพื้นที่ในปลายทางก็จะพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของผลการสอบโอเน็ตเป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้หลังจากที่ประกาศผลการสอบโอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับกก็พบว่าคะแนนเฉลี่ยในปีนี้ลดลงไปห้าวิชานะครับในแปดกลุ่มวิชานะครับในห้าวิชามีใครวิชาอะไรบ้างก็ได้แก่ภาษาไทยสังคมวิทยาศาสตร์สุขศึกษาพละศึกษาและก็ศิลปศึกษานะครับส่วนวิชาคะแนนเฉลี่ยในปีการศึกษา สองพัน ห้าสิบสาม ที่เพิ่มขึ้นก็มีสามวิชานะครับได้แก่วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีวิชาภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์นั้นจะเห็นว่าเออภาษาอังกฤษนี้เริ่มที่จะกระเตื้องขึ้นเนื่องจากว่าเราเตรียมตัวนะครับฟิตซ้อมเพื่อเตรียมรับการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับถึงจะลดยังไงก็ตามแต่ในส่วนของจังหวัดนครพนมเราท่านผู้ในการคมศิลป์ศรีมรศักดิ์นะครับสรุปออกมาว่าผล โอเน็ตของม หก ชั้นมัดของโรงเรียนปิยะมหาราชลัยนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บอกว่ามีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศทุกกลุ่มสาระนี่น่าตบมือให้นะครับโรงเรียนอุเทนพัฒนาเป็นอย่างไรบ้างก็เช่นกันนะครับสูงกว่าระดับประเทศในรายวิชาภาษาไทยนอกนั้นวิชาต่างๆก็สูงกว่าระดับจังหวัดทุกรายการนะครับก็น่าชื่นชมบอกว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนั้นยกแน่นอนสำหรับชาวจังหวัดนครพนมและสพมเขตยี่สิบสองเรานะครับท่านปริญญาธรเสนาครับรองผู้อำนวยการสพมเขตยี่สิบสองรักษาราชการแทนผู้อำนวยการเขตพื้นที่สพมเขตยี่สิบสองนะครับบอกว่าขอเชิญผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดสพมเขตยี่สิบสองครับประชุมพร้อมกันในวันพรุ่งนี้ครับพฤหัสบดีที่ยี่สิบเก้ามีนาคม เวลา เก้านาฬิกานะครับโดยจะไปประชุมที่หอประชุมโรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยาอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะครับเริ่มเวลา เก้านาฬิกานะครับย้ำออกมาว่าถ้าท่านผู้บริหารท่านใดไม่สามารถไปเข้าประชุม <coughs> ด้วยตนเองได้ <coughs> ก็ขอให้ <coughs> แจ้งเหตุผลขออภัยครับแจ้งเหตุผลและความจำเป็นที่ไม่เข้าประชุมด้วยนะครับแล้วก็ปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับเมื่อคืนนี้มีโอกาสได้ไปร่วม ทำบุญครบรอบร้อยวันนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับอันนาอรุณีสิงห์ศรีถามว่าเป็นใครเป็นภรรยาสุดที่รักของคุณครูกมลสิงห์ศรีนะครับซึ่งเป็นคุณครูโรงเรียนบ้านเชียงยืนนะครับเมื่อคืนนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับก็มีโอกาสพบกับแฟนรายการห้านาทีสำหรับเพื่อนครูทีมงานของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวินพระบาทนะครับท่านปิยะชัยโชติมนตรีพร้อมคณะพร้อมกับพี่น้อง ชาวเชียงยืนนะครับเมื่อคืนนี้ไปโอ้มืดฟ้ามัวดินนะครับนึกว่างานยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับก็ขอให้ท่านกมลสิงห์ศรีนะครับได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับภรรยาครบรอบหนึ่งร้อยวันแล้วก็ต่อไปก็ขอให้มีความสุขเจริญร่ำรวยร่ำรวยกันและกันครับท่านสวัสดีครับ